ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเกมที่ปรึกษาการขาย Aion จังหวัดมหาสารคามนะครับผม วันนี้เราจะมาในส่วนของอัปเดตนะครับผม ตัวโชว์รูมนะครับของ Aion นะครับว่าไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ที่ฝั่งด้านหน้าครับผมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอ ทางผู้รับเหมาก่อสร้างอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมน่าจะ นำรถมาโชว์ด้านหน้าก่อนนะครับผม ตอนนี้ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวทางเข้านะครับผม ตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับผม ยังไม่เสร็จนะครับ ครับ เขาจะแบ่งระหว่างเอ่อ ส่วนของ โชว์รูม Aion นะครับผมแล้วก็เป็นโชว์รูมฮีโน่นะครับถ้าใครสนใจฮีโน่นะครับผมสามารถ เข้ามาชมดูรถได้เลยนะครับผมตอนนี้มีรถ นะครับผมให้บริการนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับผมพี่เขาขุดแล้วก็ มีการ ใส่ท่อลงไปแล้วนะครับผมเป็นรถขุดนะครับผมไม่ใช่พี่เขาขุดนะครับ เนี่ยครับด้านหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทางเข้า นะครับ ตัวโชว์รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ได้ย้ายมาอยู่ในส่วนของตัวโชว์รูมเลยนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำกระจกด้านหน้านะครับผม ครับ ด้านภายในเริ่มมีการตกแต่งแล้วนะครับผม มีโต๊ะมีอะไรเสร็จแล้วนะครับดำมาครับเดี๋ยวผมพาไปดู ครับตอนนี้ช่างกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ดูครับภายในด้านใน เสร็จเกือบจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวฝ้านะครับแล้วก็ตัว เพดานนะครับผม เสร็จหมดแล้วนะครับผม เริ่มติดนะครับผมในส่วนของ ของตกแต่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวโชว์นะครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นป้ายนะครับป้ายต้อนรับเอ่อ ลูกค้านะครับผมแล้วก็ป้ายไฟโชว์นะครับ ว้าว ตัวนี้ ตามแบบ เอ่อ ผมไม่ได้ดูแบบด้านในนะครับผม ดูครับ เป็นไฟหรือเปล่าครับเป็นตู้ไฟหรือเปล่าครับ เป็นตู้หน้าจอทีวีที่โชว์หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับผม ครับ ด้านในกว้างนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับผมไว้คอย รับลูกค้านะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม กำลังต่อไฟนะครับผม เป็นห้องน้ำนะครับ อืมตัวนี้น่าจะเป็น ห้องรองรับนะครับผมเซ็นเอกสารต่างๆหรือว่าห้องผู้จัดการนะครับผม ครับ ด้านในกำลังปูพื้นนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สิ้นเดือนนี้เสร็จแน่นอนครับผมจริงๆตอนนี้ผมแจ้งน่าจะเสร็จภายในวันที่ยี่สิบสอง นะครับแต่ว่า ด้วยพายุเข้าครับผมพายุเข้าตั้งแต่วันที่สิบแปดเลยครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมทำให้ ล่าช้านะครับผม ทำให้ช่างผู้รับเหมาครับผมไม่สามารถ ทำงานได้นะครับเพราะฝนมันตกทุกวันเลยนะครับมันก็เลยล่าช้า แต่ว่าภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูดูไฟด้านบนครับ สวยมากครับผม เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับผม ด้านหน้าช่างก็กำลังเก็บในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม ครับ ครับก็จะเก็บส่วนที่ส่วนเกินนะครับ ส่วนด้านด้านฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ศูนย์บริการนะครับผมที่ลูกค้าขับรถเข้ามาครับผม ขับรถเข้ามาภายในด้านใดนี้แล้วก็ เราจะบริการทางฝั่งด้านนี้นะครับผม ก็จะจอดแล้วก็มีพนักงานบริการนะครับ ฝั่งตรงนู้นนะครับก็ จะเป็นในส่วนของศูนย์ซ่อมบริการอีกครั้งหนึ่งด้านหลัง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่ยังไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่าง ทำงานนะครับผม เดี๋ยวไปเกะกะเขาครับ เราอัปเดตคร่าวๆหรือว่ารอบๆตรงนี้ดูก่อนนะครับผม ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นกระจกที่โชว์รถนะครับผมก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงแล้วถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาต เชิญมาเปิดโชว์รูมนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ หรือใครถ้าสะดวกนะครับผมอยู่สารคามนะครับผม อยู่จังหวัดใกล้ๆร้อยเอ็ดนะครับผม ยโสธรกาฬสินธุ์สกลอย่างนี้ครับขอนแก่นสามารถเข้ามา ดูหรือว่าวันที่เปิดโชว์รูมเข้ามาได้นะครับทางเรามี ของชำร่วยนะครับ ให้แน่นอนนะครับผมยังไง เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปทำงานก่อนนะครับมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆให้ได้ทราบนะครับผมสวัสดีครับ